สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมนะครับบ่าวจิ้นมาออกกำลังกายนะครับ วันอาทิตย์นะครับ แต่มื้อนี้บ่าวจิ้นมาออกกำลังกายอยู่สสวนหลวงรเก้านะครับ เขตประเวศกรุงเทพนะครับ ใกล้ๆกับบ่อนพักบ่าวจิ้นเนาะ สวนหลวงรเก้านะครับ เป็นสวนหลวงที่ใหญ่อีหลีนะครับ มีพื้นที่ทั้งเบิดห้าร้อยไร่นะครับ จะมีถนน สุขุมวิทร้อยสามนะครับซอยอุดมสุขนะครับ ตัดผ่านหน้าสวนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีถนนศรีนครินทร์นะครับ ศรีนครินทร์นะครับ จะมีห้างพาราไดซ์ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ติดอยู่ทางด้านหลังสวนนะครับ ส่วนด้านหน้าสวนนะครับ จะมี ประตูทางเข้านะครับ ห้าประตูนะครับ ส่วนด้านหลัง จะมีอยู่ประตูเดียวนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวสวนนะครับ สวนหลวงรเก้านะครับก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ มาออกกำลังกายได้นะครับ ซึ่งเป็นสวนที่ สวยงามอีกสวนหนึ่งของกรุงเทพนะครับ แล้วก็สวนหลวงรเก้านะครับ เป็นสวนที่ สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้นะครับ เพราะว่ามีดอกไม้สวยงามนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนำนะครับ ในภายในสวนนะครับ กิจกรรมก็จะมีในเรื่องของ อ่าเรือเป็ดนะครับ แต่ในส่วนนี้ก็สิเสียเงินนะครับ เสียเงินในการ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 เช่านะครับ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงละ ห้าสิบบาทนะครับ แต่ก็จะมีประกันนำนะครับก็รวมเป็นร้อยหนึ่งนะครับถ้าถ้าเล่นแล้ว เพิ่นก็สิคืนเงินให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ เพราะว่า เสียง น้ำพุมันรบกวนเนาะถ้าถ้ามันดังจั่งใดก็ ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องนำนะครับ สวนหลวงรเก้านะครับ ก็จะมี จะมี ในเรื่องของ กิจกรรมนะครับ หลายๆอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของเต้นอาราบิกนะครับ รำไทเก๊กก็มีนะครับ ในเรื่องของ โยคะนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าแถวเขต สุขุมวิทนะครับ เขต อุดมสุขนะครับ เขตอ่อนนุชนะครับศรีนครินทร์นะครับ เขตประเวศก็ สามารถสิมาใช้บริการได้นะครับ สำหรับสวนหลวงนะครับก็สิเปิดบริการนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าจนฮอดทุ่มหนึ่งนะครับ จนฮอดทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าไผมาออกกำลังกายนะครับ ช่วงห้าโมงเช้าฮอดเก้าโมงนะครับ จะบ่เสียตังค์นะครับ แล้วก็หลังจากห้าโมงแลงไปก็สิบ่เสียเงินเข้านะครับ แต่ถ้าเกิดมาระหว่างช่วงเวลาเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับก็สิเสียมีเสียค่าบริการเข้านะครับ คนละสิบบาท ถ้ามีมอมอเตอร์ไซค์มานำนะครับ รวมกับคนก็สิบห้าบาทนะครับ แต่ถ้ารถยนต์ก็ยี่สิบบาทนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าสวนหลวงมีค่าใช้จ่ายหลายนะครับ ในการจ้างบุคลากรนะครับ เข้ามาทำความสะอาดเนาะบ่ว่าจะเป็นคนดูแลสวนนะครับ ตัดตกแต่งต้นไม้เนาะปลูกต้นไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับก็ต้องมีบุคลากรหลายนะครับก็จะมีพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าประชาชนนะครับ เขาก็จะว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือต้องเสียตังค์นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลายนะครับ ในเรื่องในเรื่องของอ่าการดูแลรักษานะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นนะครับสิถ่ายบรรยากาศภายในสวนให้เบิ่งนะครับ ว่ามีอิหยังแหน่นะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศภายภายในสวนนะครับ นี่ก็จะมีน้ำพุนะครับ น้ำพุนะครับ ภาพมันอาจจะสั่นๆแหน่เด้อครับก็ต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นบ่มีขาตั้งกล้องเนาะก็มีส่ำนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในสวนนะครับบ่าวจิ้นก็ถ่ายได้เฉพาะแค่บางส่วนนะครับของสวนนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันใหญ่อีหลีนะครับ ถ้าไผอยากเข้ามาเบิ่งนะครับ มาเล่นในสวนก็ได้นะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่ามันมันมันใหญ่ส่ำใดนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับบ่าวจิ้นก็สิเก็บไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับนี่ภาพบรรยากาศนะครับ สวยงามอีหลีนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนี่ ย่างไปย่างมานะครับบ่าวจิ้นก็มาสะดุดกับดอกไม้อีกแล้วนะครับ ดอกไม้หรือว่าต้นไม้นะครับ นี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วก็สิฮู้ทันทีเลยนะครับ ถ้าไปถ้าไผเป็นคนอีสานนะครับ พอเห็นดอกนี้แล้วก็สิคิดฮอดบ้านเลยเนาะคิดฮอดดอกคูณเสียงแคนนะครับ เป็นต้นดอกคูณนะครับ คนอีสานก็สิเอิ้นว่าดอกคูณนะครับ แต่ถ้าเกิด อ่าคนภาคกลางนะครับก็สิเอิ้นต้นราชพฤกษ์นะครับ ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้นะครับ เป็นดอกไม้แล้วก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็เป็น เป็นต้นไม้นะครับ ประจำประเทศไทยนำนะครับ ก็คือดอกคูณนะครับ ดอกคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์นะครับ นี่สวยงามอีหลีนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ ในเรื่องของหมากคูณนะครับ ระวังมันหล่นใส่หัวเนาะเพราะว่าหมากมันแหลมนะครับ ถ้าหล่นใส่หัวนี่เจ็บแน่นอนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของของสวนนะครับนะครับในในสวนคุณก็จะเป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่สวนเขาปลูกนะครับ จะมีดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็ดอกอ่าดอกหงอนไก่นะครับ นี่นี่คือบรรยากาศนะครับ ภายในสวน นี่ก็จะเป็นโดมนะครับ โดมของสวนหลวงรเก้านะครับ นี่ก็คือจะเป็นจุดเด่นจุดสำคัญของสวนหลวงนะครับ โดมนี่ก็สิใช้ในเรื่องของจัดกิจกรรมนะครับบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของรับปริญญานะครับ โรงเรียนต่างๆนะครับก็มาใช้บริการอยู่นะครับก็เป็นโดมที่สวยงามอีหลีนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในสวนนะครับ นี่ก็คือภาพทั้งเบิดนะครับ ที่บ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับ ภายในสวนหลวงรเก้านะครับ นี่ก็สิเป็นส่วนส่วนเดียวนะครับ ส่วนหน่อยนะครับ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจิ้นนะครับ ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ฝากเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนำนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นจะกลับไปอยู่บ้านแล้วนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วนะครับก็เหลืออีก เหลืออีกสิบเจ็ดมื้อนะครับก็จะเข้าจะจะไปอยู่จังหวัดยโสธรแล้วนะครับ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ